พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระราชหฤทัยงานช่างตั้งแต่ทรงพระเยาว์ พระองค์ทรงโปรดงานช่างทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นงานช่างโลหะ ช่างกล ช่างไม้ และช่างอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นพื้นฐานทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ที่สำคัญสำหรับนำมาใช้พัฒนาประเทศในเวลาต่อมา เมื่อเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติแล้ว ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในฐานะพ่อของแผ่นดินอย่างมิทรงเหน็ดเหนื่อย และทรงนำพระปรีชาสามารถในด้านการช่าง ประสานเข้ากับพระปรีชาสามารถในการสร้างสรรค์ ก่อให้เกิดนวัตกรรมอันยิ่งใหญ่มากมาย อาทิ พระองค์ได้ทรงออกแบบและทรงสร้างเรือใบด้วยพระองค์เองหลายลำ ทรงต่อเรือใบประเภทมด หรือที่ชาวไทยรู้จักกันดีในชื่อเรือมด เรือซุปเปอร์มด และไมโครมด โดยทรงใช้วัสดุภายในประเทศและทรงทดสอบด้วยการนำไปแข่งขันทั้งในและต่างประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักว่าน้ำเป็นปัจจัยหลักของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย จึงพระราชทานพระราชดำริที่ช่วยจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับน้ำหลากหลายโครงการ โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา เกิดขึ้นจากการได้เสด็จไปทอดพระเนตรสภาพน้ำเน่าเสียในหลายๆพื้นที่ด้วยพระองค์เอง และทรงคิดค้นประดิษฐ์เครื่องกลเติมอากาศให้กับน้ำ ซึ่งนวัตกรรมนี้ได้รับสิทธิบัตรจากกรมทรัพย์สินทางปัญญา อีกทั้งรางวัลระดับนานาชาติอีกหลายรางวัล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้ศาสตร์ทุกแขนงรวมถึงความสามารถในด้านงานช่างมาปรับใช้พัฒนาประเทศในด้านต่างๆนำมาซึ่งโครงการพระราชดำริ สิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรมหลากหลาย ส่งผลให้เกิดการพัฒนาประเทศเจริญก้าวหน้า และมีพระมหากรุณาธิคุณแก่พสกนิกรอย่างมากมายเหลือขนานับ ซึ่งไม่เพียงประจักษ์แก่สายตาชาวไทยทั้งประเทศเท่านั้น หากยังเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของนานาอารยประเทศด้วย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเป็นประธานในงานแนะแนวอาชีพและแข่งขันฝีมือช่างของสโมสรโรตารี่กรุงเทพใต้ ณ ลุมพินีสถาน เมื่อวันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อการช่างไทยอย่างสูงสุดที่ทรงห่วงใยแรงงานไทยและทรงเห็นความสำคัญในมาตรฐานการช่างของคนไทยเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากพระองค์ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอันเป็นที่ประจักษ์อย่างกว้างขวางทั่วโลกว่าทรงเป็นนักคิดนักสร้างสรรค์และมีพระปรีชาสามารถทางด้านการช่างด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพระสกนิกรชาวไทยและเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ในพระปรีชาสามารถด้านการช่างคณะรัฐมนตรีจึงมีมติเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถวายพระราชสมัญญาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย